สวยเยอะเยอะเยอะ
น้องดู น้องดูพี่
ผมถ่ายอยู่นั่นน่ะ ผมถ่ายอยู่ไหนคือเชื่อให้คือเชื่อให้
มาเล่นกัน
ทุกคนครับวันนี้เราจะมาเล่นอูโน่กันนะครับ ช่วยยุยยุยยุยแค่ผมถ่ายยูทูบนะ อันนี้ผมถ่ายยูทูบนะ
ถ้า YouTube มันต้องเข้าแอป YouTube เพื่อถ่ายไม่ใช่เหรอ ผมจะมาถ่ายวิดีโออะไรของเรา
ผมมาถ่ายในนี้แล้วผมก็เข้าไปในนี้แล้วผมก็กดเข้าถ่าย
จะเล่นนะ
มาเร็ว
เราจะมาเล่นอูโน่กันนะครับทุกคน
ๆถ่ายไม่ไหน
นี่นะ
แดงใช่ไหมไอ้นี่เป็นสีอะไร
แดง แต่ว่าถ้าเปลี่ยนสีไม่ต้องเปลี่ยน
แดง
จุให้ย่าๆจุให้ย่า
คือชื่อเฮ้ย
ๆพี่ว่าน้องโตไปเป็นยูทูบเบอร์ไม่ได้วะน้อง
ทำไมวะ
เพราะน้องถ่ายน้องยังไม่ได้เข้าแอป YouTube น้องก็ถ่ายแล้วอะ
ผมถ่ายในนี้แล้วผมก็เข้าอยู่แอป YouTube แล้วเพื่อไปลง
มันต้องถ่ายจากแอป YouTube มันเพื่อจะ